สวัสดีครับ ในครั้งนี้ผมก็จะขออนุญาตนำวิชาความรู้ในการปฏิบัติกลองยาว ที่ได้รับการถ่ายทอดจากคุณครูบาอาจารย์ จากเอกสารตำราที่ท่านได้จดบันทึกไว้ มาเป็นแนวทางในการปฏิบัติกลองยาวในขั้นพื้นฐานครับ ในขั้นแรกเลยก็ขออนุญาตแนะนำส่วนประกอบที่สำคัญของกลองยาวกันก่อนเลยนะครับ นี่คือกลองยาวของเรานะครับ ส่วนประกอบแรกนั่นก็คือส่วนนี้ที่ผมชี้นี่นะครับ อันนี้เขาเรียกว่าตัวกลองนะครับ ส่วนประกอบต่อไป ตรงนี้นะครับ ที่เป็นหนังสัตว์เนี่ยเขาเรียกว่าหน้ากลองครับ ส่วนประกอบต่อไปนะครับ ที่เป็นผ้านะครับ มีลักษณะคล้ายกระโปรงเนี่ยเขาเรียกว่ากระโปรงกลองครับ ใกล้ๆกับกระโปรงกลองก็จะมีสาย อันนี้คือสายสะพายนะครับ สายสะพาย และส่วนที่อยู่ตรงท้ายของกลองหรือล่างสุดของกลองเนี่ย ตรงส่วนนี้นะครับ เรียกว่าลำโพงกลอง และตรงนี้นะครับ ทั้งหมดตรงนี้เลย ส่วนประกอบตรงนี้ทั้งหมดเลยเนี่ย เรียกว่ากระพุ้งกลองครับ ท่านั่งและการวางกลองยาวนะครับ ก่อนอื่นเราต้องนั่งหลังตรง แล้วก็นั่งท่าขัดสมาธิลักษณะแบบนี้ หลังจากนั้นเรานำกลองยาวมาไว้ที่ตักเรา โดยให้ทางกระพุ้งของกลองยาวเนี่ยอยู่ที่ตักเรานะครับ ให้บริเวณตัวกลองยาวแล้วก็ลำโพงกลองยาวเนี่ยเฉียงไปทางซ้ายมือของเรา ลักษณะแบบนี้นะครับ มือซ้ายวางไว้ตรงขอบกลองด้านนี้ ส่วนมือขวาวางไว้ทางด้านนี้ เป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ส่วนคนที่ถนัดมือซ้ายก็ทำลักษณะเดียวกันแต่ตรงกันข้าม อย่างเช่นถนัดมือซ้ายใช่ไหมครับ ก็เปลี่ยนจากเฉียงมาทางนี้คือด้านซ้าย เปลี่ยนมาทางด้านขวา จากที่ลักษณะเมื่อกี้ตีมือขวาก็เปลี่ยนเป็นมือซ้าย ลักษณะตรงกันข้ามกัน แล้วก่อนจะตีกลองยาวเราก็ให้ทำความเคารพนะครับ กับครูบาอาจารย์ที่เป็นเครื่องดนตรีด้วยนะครับ การถ่วงเสียงกลองยาวนะครับ ตามแบบโบราณเลยนะฮะ จะใช้ข้าวสุกบดผสมขี้เถ้าแล้วก็ติดนะครับถ่วงเสียงหน้ากลองยาว ในสมัยนี้ด้วยวิวัฒนาการนะครับ ก็จะมีการใช้กาววิทยาศาสตร์ยี่ห้อยูฮูอันนี้นะครับ มาติดแทนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าติดยังไง วิธีการ ถ่วงเสียงนะครับ ผมก็จะปั้นเป็นลูกกลมๆแบบนี้ก่อน แล้วก็คลึงไว้ที่หน้ากลองยาว หลังจากนั้น เราก็จะกดลงไป กดลงไปนะครับ ให้กาวประสานกับจุดศูนย์กลางของกลองยาว แบบนี้ ก็ตกแต่ง ให้เกิดความสวยงามนะครับ ต้องกดให้แน่นทุกจุด กันการสะเทือน พอเสียงสะเทือนเนี่ยจะทำอาจจะถ้าติดไม่สนิทอาจจะทำให้กาวกระเด็นออกมานะครับ พอได้แล้วปุ๊บเราก็มาลองตีกันดูว่า ได้เสียงตามที่เราต้องการไหม นะครับ ถ้ายังไม่ได้เสียงตามที่ต้องการก็ติดเพิ่ม หรือถ้าเสียงหนักไปก็นำมาออกไปนะครับ ในการตีกลองยาวโดยการบังคับมือให้เกิดเสียงต่างๆเนี่ย โดยผมจะนำ เสียงกลองยาวทั้งหมด8เสียงเนี่ย มาทำการสาธิตในครั้งนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีเสียงอะไรบ้าง มีการบังคับมือในเสียงนั้นๆอย่างไรนะครับ เสียงที่1เสียง เปิ้ง เสียงเปิ้ง วิธีการบังคับมือนะครับ ใช้มือส่วนนอกคือด้านนี้นะครับ ให้นิ้วทั้ง4เรียงชิดติดกัน ตีไปทางขอบกอง ด้านขอบกองคือตรงนี้นะครับ ตีโดยการเปิดมือออกมา ตีลงไปแล้วก็เปิดมือออกมา มาดูกันนะครับ เสียงเปิ้ง เสียงที่สอง เสียงบ่อม วิธีการบังคับมือเสียงบ่อมนะครับ ให้กำมือลักษณะแบบนี้ ตีลงไปตรงจุดศูนย์กลางที่เราถ่วงเสียงกลองยาวเอาไว้ ตีแล้วก็เปิดขึ้นมาเช่นกัน เสียงบ่อม เสียงที่3เสียงปะ วิธีการบังคับมือเสียงปะนะครับ เราจะใช้ส่วนนี้นะครับ ตีกดลงไป โดยให้นิ้วทั้ง4เนี่ย กดลงไปที่ บริเวณ ขอบของจุดศูนย์กลาง ที่ผมชี้ตรงนี้นะฮะ เป็นลักษณะอย่างนี้ กดลงไปนะครับก็จะเกิดเสียงปะโดยให้นิ้วทั้ง4เนี่ยช่วยด้วยกดลงไป เสียงปะ อีกลักษณะวิธีในการตีเสียงปะนะครับ ให้ใช้ มือซ้ายเนี่ยกดลงไป นะครับตรงนี้นะครับใช้มือซ้ายกดลงไป ช่วยเพื่อให้เกิดเสียงเนี่ยชัดเจนยิ่งขึ้น เสียงที่4เสียงเปิด การบังคับมือเสียงเปิดนะครับ ตีเหมือนกับเสียงเปิ้ง แต่เมื่อตีเสียงเปิ้งไปแล้วเนี่ย ให้กดลงทันทีเลยนะครับ ลักษณะการตี เสียงเปิดนะครับตีเหมือนเปิ้ง แต่เมื่อตีเสร็จปุ๊บให้รีบ กดเสียงโดยทันทีโดยใช้นิ้วนี่นะฮะกดไปทันทีเลย ดูนะครับ เสียงเปิด เสียงที่5เสียงนะ เสียงนะเนี่ย เราจะใช้มือซ้ายนะครับ ในการควบคุมนะครับ ตีไปทางขอบกลองตรงนี้ ตำแหน่งที่มือซ้ายวางอยู่ นะครับ จะเป็นเสียงเบาๆของมือซ้าย เสียงที่6เสียงเพริง ลักษณะการบังคับมือเสียงเพริงนะครับเราจะใช้มือซ้ายและมือขวานะครับ เหมือนกับว่ามือซ้ายเนี่ยตีเสียงนะ มือขวาตีเสียงเปิ้ง โดยเมื่อตีมือซ้ายแล้วเนี่ยให้ตีมือขวาแบบกระชั้นชิดโดยทันทีเลยนะครับเสียงก็จะออกมาเป็นเสียงเพริงนะครับ มาดูกัน เสียงเพริง เสียงที่ 7 เสียงพรู เสียงพรูหรือเสียงปรูนั่นเองนะฮะตามลักษณะเสียงที่เราได้ยินนะครับ เสียงพรูนี้ การบังคับมือเราจะใช้มือซ้ายและมือขวา ตีสลับกันอย่างรวดเร็วนะครับ ไม่ต้องตีปิดมือตีอย่างเปิดมือตีอย่างรวดเร็ว ลักษณะของเสียงพรูนะครับ เสียงพรู เสียงที่ 8 เสียงติ๊ก เสียงติ๊กในการบังคับมือนะครับเราก็จะใช้1นิ้วหรือ2นิ้วเนี่ยตีไปที่ขอบกองตรงด้านนี้ ผมจะใช้1นิ้วนะครับตีไปที่ขอบกองเป็นเสียงติ๊กนะครับ ติ๊ก หลังจากที่เราได้เรียนรู้ในเรื่องของเสียงกลองยาวกันแล้วนะครับลำดับต่อไปเรามาดูกันว่าเสียงของกลองยาวถูกร้อยเรียงเป็นมือของกลองยาวได้อย่างไรบ้างนะครับโดยมือกลองยาวที่ผมจะนำมาสาธิตเนี่ยก็มีด้วยกัน12มือด้วยกันนะครับโดยผมจะท่องเนื้อก่อนและตามด้วยการตีนะครับ มือที่1เปิ้ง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 ปะเปิดเปิ้งเปิดเปิ้งเปิดเปิ้งเปิ้งปะเปิ้งเปิ้งปะเปิ้งปะเปิ้งบอมบอมบอม ลำดับต่อไปเป็นการตีโดยใช้มือซ้ายผสมนะครับ มือที่สองบอมบอมเปิ้งบอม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  ตีโดยใช้มือซ้ายผสม มือที่สามบอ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 มเปิ้งบอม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 เปิ้งบอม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 เปิ้งบอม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 เปิ้งบอม ตีโดยใช้มือซ้ายผสม มือที่สี่ เปิ้งนะเปิ้งเปิดเปิ้ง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 ตีโดยใช้มือซ้ายผสม มือที่ห้า เปิ้งปึ้งปะเปิ้งเปิ้ง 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 ตีโดยใช้มือซ้ายผสม มือที่หก เปิ้งเปิด เปิ้งเปิด เปิ้งเปิดปะ เปิ้งบอม เปิ้งเปิด เปิ้งเปิด เปิ้งเปิดปะ เปิ้งบอม เปิ้งเปิด เปิ้งเปิด เปิ้งเปิดปะ เปิ้งบอม เปิ้งเปิด เปิ้งเปิด เปิ้งเปิดปะ เปิ้งบอม ตีโดยใช้มือซ้ายผสม มือที่7บอมบอมเปิ้งบอมปะเปิ้งปะเปิ้งปะเปิ้งเปิ้งบอมบอมบอมเปิ้งบอมปะเปิ้งปะเปิ้งปะเปิ้งเปิ้งบอมบอมบอมเปิ้งบอมปะเปิ้งปะเปิ้งปะเปิ้งเปิ้งบอมบอมบอมเปิ้งบอมปะเปิ้งปะเปิ้งปะเปิ้งเปิ้งบอม ตีโดยใช้มือซ้ายผสม มือที่8เปิ้งบอมบอมบอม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  ตีโดยใช้มือซ้ายผสม มือที่9เปิ้งบอมบอมเปิ้งบอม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  ตีแบบใช้มือซ้ายผสม มือที่10บอมบอมปะพรูปะพรูเปิ้งเปิ้งบอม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  ตีโดยใช้มือซ้ายผสม มือที่11ปะปะเปิ้งปะปะปะเปิ้งบอมบอมเปิ้งบอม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  ตีโดยใช้มือซ้ายผสม มือที่12มือลงหรือมือจบนะครับ เปิ้ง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 ปะเปิ้งปะเปิ้งปะเปิ้งเปิ้งปะเปิ้ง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 ปะ ตรงคำว่าเปิ้งนะครับตรงเสียงเปิ้งเนี่ยเราก็จะตีเป็นเลขคู่หมายถึงตีเลข4 8 10 12 16แล้วแต่สถานการณ์ตรงนั้นว่าความเหมาะสมว่าเราจะตี เท่าไหร่แล้วก็ค่อยลงนะครับ ตีแบบมีมือซ้ายผสม ทั้งหมดที่กล่าวมานี้นะครับ ก็เป็นการปฏิบัติกลองยาวในเบื้องต้นนะครับ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ